สวัสดีค่ะ วันนี้แอร์มีที่ดินแปลง หก ไร่ สาม งาน สามสิบห้า ตารางวามานำเสนอนะคะ ที่ดินแปลงนี้ตั้งอยู่ที่อำเภอหนองหญ้าปล้อง จังหวัดเพชรบุรีนะคะ ราคาขายยกแปลงเพียงแค่ สองจุดสองเก้า ล้านบาทเท่านั้นนะคะ ฟรีโอนด้วยนะคะสำหรับท่านไหนที่ต้องการขอสินเชื่อกับทางธนาคารเราก็สามารถดำเนินการให้ได้เหมือนกันค่ะ ที่ดินแปลงนี้นะคะ ติดกับศูนย์ผู้สูงอายุนะคะ ใกล้กับอบตใกล้โรงพยาบาลใกล้ ซี เจ ใกล้เซเว่นนะคะ แล้วก็ใกล้ตลาดชุมชนของอำเภอหนองหญ้าปล้องนะคะ ห่างจากเขื่อนแม่ประจันเพียงแค่ สอง กิโลเมตรนะคะ มีท่อเกษตรนะคะ ผ่านแปลงที่ดินนะคะ ถนนเข้าที่ดินก็เป็นถนนสาธารณะนะคะ มีน้ำไฟเข้าถึงแปลงที่ดินเลยนะคะ ที่ดินแปลงนี้ห่างจากถนนบายพาส สามห้าหนึ่งศูนย์ เพียงแค่ สองร้อย เมตรนะคะ ที่ดินเป็นที่เนินสูงนะคะ ปลอดภัยนะคะ น้ำไม่เคยท่วม เอกสารสิทธิ์ก็เป็นโฉนดนะคะ พร้อมโอนนะคะ เหมาะที่จะทำเป็นบ้านสวนบ้านพักตากอากาศ หรือว่าทำเป็นการเกษตรนะคะ ถือว่าราคาถูกมากๆเลยนะคะ แปลงนี้ ใครที่สนใจก็สามารถโทรเข้ามาสอบถามแอร์ได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า สอง แปด เก้า ห้า ห้า หก สาม รีบๆหน่อยนะคะ มีแค่แปลงเดียวนะคะ สวัสดีค่ะ